Google ครับ Google หนูนอนท่านี้อีกแล้วนะครับ Google Google มองอะไรครับ หืม ต้องไปมองไหมฮะ มองอะไร มองอะไร โอ้ยทำไมต้องนอนท่านี้หืม คือนอนท่านี้มันสบายหรือว่าไงลูก หืม หนู ฮะ หนูต้องช่วยแม่ทำมาหากิน เราต้องช่วยกันทำมาหากิน เรามันคนจนนั่นโอ้โห ไม่ต้องเอามือปิดจมูกลูก คนจนเราก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย เรามีกินไปวันๆก็ดีแล้วหืม อายทำไมฮะคนจนก็จะเป็นไรไป เออ ใช่ไหมเกิลเกิลบอกใช่แล้ว นอนหงายท้องดีกว่าสบายใจ เนี่ยอากาศก็ดี เย็นบริสุทธิ์เนาะเออ จามด้วย โอ้โห มึงจามมาเนี่ยเกิล น้ำลายมาโดนแม่เนี่ย เดี๋ยวเช็ดก่อน พูดจาไม่เพราะเลยแม่เนี่ย เราคู่หูคู่ฮานะ ไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหน เราจะไปไหน ฮะคุยกันก่อนสิ เราคุยกันก่อนสิ เราคุยกันรู้เรื่องไหม ฮะ มาช่วยแม่ทำมาหากินก่อนลูก ลูกกูเกิล หืม ลูกกูเกิลครับ